สวัสดีค่ะ พบกับเฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปรูดของบัตรประชารัฐค่ะ วันนี้ก็ไปกับแม่นะคะ กับย่าค่ะ
เอาให้ไปให้ไปให้ไปไปทางมันเถาะแต่เบิดเวลาแล้วล่ะโอ้ยคนคือหลายแท้มื้อนี้
หลายก็สร้างเขาหลายเขาต้องเฮ็ดไว้อีกแล้ว
เขาท่ารูดอยู่
นี่ค่ะ วันนี้ก็วันที่หนึ่งตุลาหกสามนะคะ ทุกวันที่หนึ่งเราก็จะมีนัดกัน มารูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันนี้ก็พาแม่กับพาย่ามานะคะ เป็นประจำทุกเดือนนะคะ นี้วันนี้เราก็มี ตะกร้า ใส่ของมาเองค่ะ ลดโลกร้อนค่ะ ตอนนี้แม่ก็ต่อคิวรูดบัตรอยู่นะคะ เช็คสิทธิ์ในบัตรค่ะ ว่าในบัตรมีเงินเท่าไหร่นะคะ ปกติก็ จะมีเงินเดือนละสามร้อยนะคะ เข้ามาในบัตร แต่เราต้องต่อคิวเช็คสิทธิ์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเดินเลือกซื้อของในในร้านนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเดินเลือกซื้อของใช้ด้วยกันนะคะ เลือกซื้อน้ำมัน ค่ะ วันนี้เราก็เตรียมตะกร้ามาใส่เองเลยนะคะ ว่าจะได้ไม่ต้องถ่ายค่ะ เวลาซื้อเสร็จก็ยกตะกร้ากลับบ้านได้เลย เพื่อความสะดวกนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็ลดโลกร้อนด้วยนะคะ ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกค่ะ <laughs> ก็จะเป็นของใช้ภายในบ้านนะคะ ของใช้เครื่องครัวค่ะ ส่วนมากก็จะซื้อเครื่องครัวนะคะ พวกซีน้ำมันพืช น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว เป็น เอ่อ เป็นเครื่องปรุงในการทำอาหารนะคะ นี่ น้ำปลาแมกกาเชฟอร่อยมากค่ะ นี้ต้อง ชอบทานค่ะ นี่น้ำปลาร้าหนึ่งขวด น้ำส้มตำอร่อย ก็ได้ของเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ บัตรหนึ่งก็จะมีเงินอยู่สามร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวเราก็ถ้าถ้าเราซื้อเกินเราก็จ่ายเงินเพิ่มค่ะ ใส่ใส่เต็มเลย นี่ก็เป็นของใช้ที่ใช้ประจำวันทุกเดือนนะคะ บางทีก็ไม่พอบางทีก็พอค่ะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาซื้อของนะคะ
เออ นี่แหละก็ตามมาหลูดของ
โอ้ตะกร้าหลุดของ
เพิ่มร้อยสามบาท
เพจกันมา เนี่ย
เงินเครื่อง
เต็มตะกร้าเลยค่ะ ต้องเพิ่มเงินร้อยสามบาท ไม่พอ ใช้บัตรไม่พอ
ฮะ
ก็ขอลาไปแล้วค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เฟื่องฟ้า CHANNEL ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ